วันนี้ผมจะมาทำทีม TOTS จากการแลกเปลี่ยนนักเตะ จะเป็นยังไง ไปดู นักเตะ TOTS นะครับผมในตอนนี้ก็เข้ามา สอง ลีกแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลีกเอิงฝรั่งเศสนะฮะที่เพิ่งเข้ามาก่อนหน้านี้และล่าสุดครับผมอย่างพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่เพิ่งเข้ามาก็มีตัวดีๆมากมายนะครับให้เราได้แลกเปลี่ยนหรือว่าเปิดการ์ดกันนะครับไปดูกันว่าวันนี้ผมจะสามารถแลกเปลี่ยนได้ตัวตึงๆเข้าทีมของเราหรือเปล่านะฮะ และต้องบอกก่อนนะครับว่าการแลกเปลี่ยนของผมนั้นนะครับผมจะทำการแลกเปลี่ยนกันทั้งหมด สิบสาม ครั้งด้วยกันนะฮะเพื่อหานักเตะเข้าทีมของเรานะครับซึ่งครั้งที่ หนึ่ง ถึงครั้งที่ห้าเนี่ยนะครับเราจะทำการแลกเปลี่ยนนะฮะหนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยเก้านะครับผมใช้ครั้งละ ยี่สิบ เอ็ม ด้วยกันนะครับได้ไปทั้งหมด ห้า ครั้งนะครับผมและอีก ห้า ครั้งของเรานะครับจะทำการเงื่อนไขนี้นะครับก็คือ แปดสิบ เอ็ม นะครับ หนึ่งร้อยสี่ถึงหนึ่งร้อยเก้านะครับ ห้า ครั้งนะครับได้ ห้า ผู้เล่นด้วยกัน และพิเศษที่สุดครับอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือผมจะทำการแลกเปลี่ยนคู่แข่งดิวิชั่นนะครับโดยใช้โทเค็นนะครับ สี่พันห้าร้อย โทเค็นนะครับผม ชุดนี้เลยนะฮะชุดรวม limited คู่แข่งดิวิชั่นนะครับ หนึ่งร้อยสองถึงหนึ่งร้อยเก้านะฮะอีก สาม ครั้งด้วยกันนั่นเองนะครับผม และเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับผมเริ่มกันที่แพ็คแรกกันเลยครับ เงื่อนไข ยี่สิบ ล้านนะฮะต่อ หนึ่ง แพ็คนะครับผมกดเลยฮะหนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยเก้าครับ จัดไปการ์ดใบที่หนึ่งนักเตะคนแรกของเราครับเปิดฮะ โอ้โหไม่วอล์กเลยครับผมเป็น เมอร์ฟี่นั่นเองนะครับผม
อย่าให้มีครั้งที่สองนะ
โอ้โหไม่มีวอล์กเลยว่ะ และจาคอบเมอร์ฟี่นะครับก็จะเป็นนักเตะคนแรกที่จะได้เข้าทีมของเรานั่นเองนะครับผมและต้องบอกก่อนนะครับว่าตำแหน่งเนี่ยเราจะไม่ fix นะครับว่าจะใช้แผนไหนนะมีนักเตะยังไงแล้วก็จัดสรรหาลงตามนั้นนะครับไปดูการ์ดใบที่สองกันเลยฮะเอาละครับการ์ดใบที่สองครับไปลุยกันเลยฮะ ขอสองแสงฮะเผื่อมีลุ้นไงนะ หนึ่งครับ ขออีกแสงหนึ่ง ปาดขวา สองแสง แพงนะจ๊ะ ไปฮะวอล์กมา เมอร์ฟี่
ถ้ามีครั้งที่สองนะครั้งมีครั้งที่สองอย่าให้มีครั้งที่สามเด็ดขาด
อ๋อหัวจะปวด โอ้โหไม่มีที่ให้ลงฮะต่อไปแพ็คที่สามกันเลยครับขอให้ไม่เป็นเมอร์ฟี่เหมือนเดิมนะ อันนี้ เท่าไหร่ก็เอาไปฮะนะ ขอขอให้วอล์กมาก่อนนะ โอ้โหอย่าบอก
เชี่ยแพ็คเมอร์ฟี่
แล้วถ้ามีครั้งที่สามล่ะ ครั้งที่สี่เนี่ยไม่ควร
สามแล้วนะ เมอร์ฟี่สามตัวแล้วนะ อันนี้คือจะซ้ำไม่ได้แล้วนะ ให้ตายเถอะ เอ้า ไปกันดูกันต่อครับ แพ็คที่สี่ฮะ ถ้าเป็นเมอร์ฟี่นี่ฮากระจายครับผม บอกเลยนะ ไม่ฮาด้วยนะ ไปฮะ ขอ walk มา walk มา ไม่ใช่เมอร์ฟี่ทุกคน อังกฤษครับ เอส ที กองหน้า เบอร์มิงแฮม อ่า อะไรเนี่ย สแตนไฟเหรอ ไม่รู้ว่าชื่ออะไรนะ แต่ก็ร้อยสองครับผม อ่า ได้กองหน้ามาอีกตัวหนึ่งนะทุกคน เอาละครับ และสแตนฟิลของเรานะ ก็ได้มาอยู่กองหน้าของเราไปแล้วฮะ ต่อไปเลยครับ ไปลุยกันต่อกับแพ็คเมอร์ฟี่แพ็คสุดท้าย แพ็คหนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยเก้านะ ขอให้ไม่เป็นเมอร์ฟี่อีกนะครับผม ไปฮะ ลุยครับ ขอให้ walk มาก็ดีใจแล้วนะครับ ไม่เป็นเมอร์ฟี่แล้วกันนะ ไป โอ้ย ไม่ walk ด้วย แต่ก็ไม่ใช่เมอร์ฟี่ครับ และอาซาร์นะครับ ก็จะได้เข้าทีมของเราในตำแหน่ง ซี เอ เอ็ม นะครับผมนี่ฮะ อาซาร์นะ เปิดมา ห้า แพ็คได้มาแค่ สาม ตัวเท่านั้นนะครับผม เป็นเมอร์ฟี่ไปแล้ว สาม นะทุกคน และผมจะขอสลับไปทางฝั่งของร้านค้ากันก่อนนะฮะ ไปแลกเปลี่ยนของโทเค็นนะ คู่แข่งดิวิชั่นกันก่อนนะครับผม ตัวนี้นะ rate มันจะ หนึ่งร้อยสองถึงหนึ่งร้อยเก้า นะครับผม ส่วนตัวสุดท้ายเราค่อยไปจัดกัน ห้า แพ็ครวดเดียวเลยนะครับ หนึ่งร้อยสองถึงหนึ่งร้อยเก้า นะครับผมใช้ หนึ่งพันห้าร้อย โทเค็นครับ ขอก่อนเลย ใบที่หนึ่งครับ walk มา โอเค เฮ้ย ซี ดี เอ็ม ครับ เอ่อ ฮอยเบรียก ร้อยหกเลยนะ และฮอยเบียกนะครับ ก็จะได้เข้าทีมของเราเป็นคนต่อไปครับผม ไปลุ้นกันต่อกับแพ็คคู่แข่งดิวิชั่นของเราครับ หนึ่งพันห้าร้อย โทเค็นครับ จัดไปอีกหนึ่งแพ็ค กดเลย walk มาไอ้น้อง walk มา ขอตำแหน่งอื่น เฮ้ย ฮอลแลนด์ กองหน้าครับ ฮอลแลนด์ครับ อือหือ ทีมอะไรวะเนี่ย ร้อยสองครับผม เอมเม่ชานครับผม ไม่รู้ว่าชื่อนี้หรือเปล่านะ และอีไมก้าหรือว่าอะไรของเราเนี่ยนะครับ ก็ได้มาเข้าทีมของเรานี่เองครับ ยืนปีกขวาไปก่อนนะฮะ และแพ็คสุดท้ายนะครับ ของชุดรวม limited คู่แข่งดิวิชั่นนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย โทเค็นของเราผมจะขอ สามแสนแล้วกันนะฮะ หนึ่งครับ ยังฮะ มา สองครับ และแพ็คสุดท้าย เอ้ย แสงสุดท้ายครับ สามครับ เปิดครับ ขอตึงๆ กองหลัง อือหือ เอกวาดอร์ ซี บี จริงด้วย ปารีส ใครวะ ปาโชครับผม ก็ยังดี ก็ยังได้กองหลังอยู่นะทุกคน แต่ว่าเป็นร้อยสองนะ และปาโชของเราครับ ก็จะได้เข้าทีมในตำแหน่งของกองหลังคนแรกของเรานะฮะ จัดไปครับผม เอาละครับ เหลืออีก ห้า แพ็คสุดท้ายแล้วครับผม หนึ่งร้อยสี่ถึงหนึ่งร้อยเก้า นะ แพ็คละ แปดสิบ เอ็ม นะทุกคน ตอนนี้ทางผมใกล้จะหมดแล้วนะครับ แปดสิบ เอ็ม ห้า ครั้งก็ สี่ร้อย เอ็ม ตังผมก็จะเหลือแค่ สองร้อย นะครับผม ก็ไม่เป็นไรนะครับ ลุยครับผม การ์ดแรก หนึ่งร้อยสี่ถึงหนึ่งร้อยเก้า ครับ ขอ หนึ่งร้อยเก้า สักตัวเป็นขวัญตา ไปครับ ขอ หนึ่งร้อยเก้า สักตัวเป็นขวัญตาครับ มา อื้อหือ ประเทศมากูนี่ เป็นฟอร์ด เอมเอโม ไม่ใช่วิซ่า ร้อยสี่ ครับ อื้อหือ ตรงเรทมากๆครับผม โอ้โห วิซ่าครับผม ได้มาในตำแหน่งของ แอล ดับเบิลยู นะ เอาละครับผมถอยเมอร์ฟี่มาเล่นแดนกลางสักครู่หนึ่งนะครับ แล้วเอาวิซ่าไปแทนตำแหน่งของ แอล ดับเบิลยู นะฮะ นี่ครับผม เยี่ยมไปเลยฮะ และไปที่สองของเราครับ ไปลุยกันเลยครับว่าจะได้ใครนะ ขอ ร้อยเก้า ให้ดูเป็นขวัญตาหน่อยเถอะนะ เพียงไปครับ เป่าแล้วกด เป่าแล้วกด ลุย อ้ายจะมาอีกทำไมวะเนี่ย ตัวจะไม่ครบทีมอยู่แล้วเนี่ย เฮ้ย หัวจะปวด เอาครับ ลุยกันต่อในแพ็คใบที่สามของเรากันเลยครับ โอ้โห วิซ่ามาสองครับ ไป ทุกคน ขอให้ไม่เป็นวิซ่าอีกแล้วกันนะ ไม่งั้นทีมเราไม่ครบแน่นอนฮะ ลุยครับโอเค ฮังการีครับ อาร์ บี บอดมัด เอ้ย เคอร์เคสครับผมร้อยหกเคอร์เคสครับ เยี่ยมไปเลยฮะ ได้ ได้กองหลังอีกหนึ่งตัว และเคอร์เคสครับกองหลังจากบอร์ดมัดนะครับ ก็จะได้เข้าทีมของเรานั่นเองฮะ นี่ครับร้อยหกครับผม เหลืออีกแค่สองใบด้วยกันครับผม ขอให้เป็นผู้รักษาประตู ถ้าเราไม่ได้ผู้รักษาประตูก็ใช้ตัวการ์ดทองแดงนั่นแหละนะฮะ เล่นไปเลยครับผม ไปลุยครับ ขอผู้รักษาประตูนะฮะ ดีๆสักตัวหรือว่าร้อยเก้ามาก็เอาไปเลยฮะ ลุย ไปฮะ เฮ้ย ใครวะ ร้อยสี่ครับ โอ้โห เจมส์ครับผม ยิ้มแฉ่งมาเลยฮะ เจมส์นะครับผมก็จะได้เข้าทีมของเรานะครับ อย่างน้อยก็ได้ตำแหน่งของทางริมเส้นฝั่งขวามานะ แต่ว่าขอเอามาไว้ที่แบ็คขวาก่อนนะฮะ ค่อยจัดทีมทีหลังนะครับผม และแพ็คสุดท้ายของเราครับผม โอ้โห ร้อยสี่ถึงร้อยเก้านะ เราต้องลุ้นนะครับ ขาดตำแหน่งแค่ผู้รักษาประตู แล้วก็เซนเตอร์แบ็กอีกหนึ่งตัวนะครับ ตอนนี้ ขอให้เป็นผู้รักษาประตูแล้วกันเนาะ เออ นะฮะ ไปครับ ผู้รักษาประตู ดอนนาลูมา เจรุจิ ดอนนาลูมา นะครับ ขออีกแสงหนึ่งฮะ one two call ครับ ไป มา ไอ้หนู แกจะไม่มาเลยเหรอวะ ไอ้หนู โอ้โหไอ้วิซ่า มาอีกแล้ว โอ้โห ดูท่าดิ นี่ โบ๊ะให้ เดี๋ยวโบ๊ะให้ และนี่นะครับก็คือทีมของเรานั่นเองนะครับผม โอ้โห จากการแลกเปลี่ยนของเราครับ ได้มาเพียงเท่านี้ฮะ เก้าตำแหน่งครับ ขาดไปผู้รักษาประตูและกองหลังเซนเตอร์แบ็กอีกหนึ่งตัวนะครับผม มาในแผน สาม สี่ สาม diamond ครับ กองหลังนะครับผม สองคนนะที่ได้มาก็จะเป็นปาโชกับเคอร์เคสนะครับผม กองกลาง สี่ คนครับ ฝั่งซ้ายสุดนะจะเป็นเมอร์ฟี่นะครับผม ซี ดี เอ็ม นะครับ เป็นฮอยเบียกนะครับ อ่า ซี เอ เอ็ม เนี่ยจะเป็นทางฝั่งของ อ่า อา อาซาร์นะครับผม ส่วนด้านขวาสุดจะเป็นเจมส์นะครับ สามประสานแดนหน้าครับ ได้แก่วิซ่านะครับผม แล้วก็มีเอมเมกานะครับ แล้วก็ สแตนฟี่ สแตนฟิลนะครับผม โอ้โห โอ วี อาร์ ของเราเพียงแค่ เก้าสิบห้า เท่านั้นครับ ต่ำเตี้ยเรียดินนะฮะทุกคน และวันนี้ครับผมจะนำเอาทีมนี้นะครับไปดวลกับคู่แข่งหนึ่งนัดด้วยกันครับโดยที่จะต้องเอาชนะให้ได้ห้ามแพ้หรือเสมอถ้าผมทำไม่ได้ผมจะต้องสุ่มลบนักเตะจากทีมนี้หนึ่งคนด้วยกัน ไปดูกันว่าจะได้หรือไม่ ไปฮะ เอาละครับมาดูกันว่าเราจะรอดหรือเปล่านะทุกคนโอ้ดูจากคู่แข่งนะทีมเราครับนี่ฮะ โอ อาร์ เก้าสิบห้าครับผม ทีมคู่แข่งครับ โอ อาร์ หนึ่งร้อยสิบเอ็ดครับอื้อหือตึงๆทั้งนั้นครับ ลุยฮะ เอาละ ของบอลครับเราต้องเล่นของบอลเหนียวเหนียว ใจเย็นนะต้องใจเย็น ให้กับกองหน้าของเรา เอ็มเมกา มาครับ คาฟู เปิดเข้าไปอุ้ยสวยแล้วโอ้โหสแตน สแตนฟิลต้องใจเย็นครับ ใจเย็นโอเคครับสวย ทำน้ำไปก่อน โอ้ให้ตายเถอะ สวยครับมาที่สตีสแตนฟิลครับผม ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับผมยังยื้อไม่ได้นะทุกคนแต่ว่าเราต้องชนะให้ได้นะครับ เราต้องชนะให้ได้เราต้องยิงให้ได้นะครับผม นะ ยังไง เหมือนเหมือนจะ เหมือนจะหลอกล่อเราครับ ออกไปทางนู้นแล้วเอ็มเมกาของเรา เอ็มเมกาเห็นสติลสติลไฟสติลไฟยิงลูกนี้ นี่น่าจะยิงฝั่งนู้น ให้ตายเถอะยังไม่ได้ครับทุกคนแล้วเราจะเปิดไปหม่งครับ เอ็มเมกาหม่งไม่ได้ เอซ่า เอชื่อเออะไรวะ เฮ้ยเฮ้ยได้เฉยปั่นโค้งโค้งลูกนี้โอ้โห มาได้เฉยครับโอ้โหให้ตายเถอะ โอ้โหสแตนฟิลของเราครับนี่ฮะนี่ครับโอ้โหเข้ามาได้ไงแล้วปั่นโอ้โหลูกนี้ครับ รับอย่างเดียวเลยทุกคนให้ตายเถอะรับอย่างเดียว รับเลยครับรับเหนียวเหนียวฮะรับเหนียวเหนียว มอร์ฟี่เอ้ยได้อยู่สวย เอเมกา เจอแล้วครับช่องนี้ เข้ากลางมาอุ้ยไม่ได้ยังไงเฮ้ยสวย เปิด เอซัส เมอร์ฟี่จาคอบเมอร์ฟี่ ส่งมาโอ้โหอะไรวะเนี่ย สวยครับ ปาโช ปาโชปาชาโอ้โห โอเค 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 ใจเย็น ใจเย็น สวย เจมส์ เจมส์มึงยังจับบอลไม่อยู่ โอ้โห เอาแล้วยังไง ยังไงครับทุกคนตอนนี้คือใกล้จะหมดเวลาแล้วครับ อุ้ยอุ้ยตอเรส ตอเรส โอ้โห เรียบร้อยครับ โดนตอเรสครับ โอ้โห แล้วนาทีสุดท้ายครับ ได้หรือเปล่า โอ้โห จบเกมครับ เรียบร้อยครับ โอ้โห โอ้โห ได้แค่เสมอครับ เอาละครับ และตามกติกาของเรานะ เสมอครับ ก็ต้องลบนักเตะจากทีมนี้หนึ่งตัวนะฮะ ซึ่งตัวที่ไม่อยากให้โดนลบนั่นก็คือเคอร์เคส แล้วก็ฮอยเบียกนะครับผม ตัวอื่นก็ตัวไหนก็ได้นะ ไปกันเลยครับ หนึ่งคนครับที่ต้องออกจากทีมของเราไปครับ ลุยฮะ ขอให้ไม่ใช่เคอร์เคสนะทุกคน เอ้ย ก็ยังดีที่เป็นปาโชนะครับผม เกือบจะเคอร์เคสนะ และปาโชนะครับ ก็จะเป็นอะไหล่เทนให้กับเบคแฮมของผมนั่นเองนะครับ ลาก่อนปาโชครับเอาละครับ และถ้าทุกคนชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับจารย์เอิร์ธอืดอาดกันด้วยนะครับผม คลิปหน้าจะเป็นคอนเทนต์อะไรเลยครับ รอติดตามชมได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ